สวัสดีคุณณัฐิการคุณนิธิการสวัสดีคุณกมลชนกค่ะ เพจอะหนูโดนปิดกั้น มันก็เลยเวลาไลฟ์สดแล้วแบบเหมือนมันไม่แจ้งเตือนอะ พอไลฟ์สดแล้วมันไม่แจ้งเตือนมันเลยไม่มีคนเห็นไลฟ์
อืม
สวัสดีคุณแอนค่ะ ดูดิ ยังไม่ถึง100คนเลยนะปกติเปิดมาก็ต้องได้100คนใช่ปะ นี่ยัง50คนอยู่เลย สวัสดีพี่เขียดค่ะ สวัสดีคุณทะเลไม่เคยสงบค่ะ ปกติเราเปิดไลฟ์มาก็จะได้ประมาณสักแบบแป๊บหนึ่งก็100แล้วอันนี้ดูดิ60คน พาน้องไปไหนพาน้องไปหาหมอครับ ขอบคุณนะคะคุณรุ่งเรืองขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสิริวัล สวัสดีค่ะคุณไมค์สวัสดีค่ะคุณทางของฉัน100คนยังไม่ขึ้นอ่ะบ้าน80อ่ะตลกมาก สร้อยกังหันหมดยังสร้อยพร้อมจี้เดี๋ยวหนูยังไม่ได้เปิดในนี้หนูบอกเลยนะว่าคนที่สั่งของในเพจนะโชคดีสุด เพราะว่าสั่งของในเพจนะไม่เสียค่าส่ง เนี่ยใครเห็นเพจอะสั่งของในเพจโชคดีสุดแล้วสั่งของในเพจไม่เสียค่าส่งด้วย ไม่ต้องจ่ายค่าส่งด้วย จริง สวัสดี100คนดูนะคะสวัสดี100คนดูน้องหน้าเหมือนแม่เหมือนไหมเหมือนหนูเลย พ่อมันก็บอกว่าหน้าเหมือนหนูเลย หน้าเหมือนหนูเลยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลย เห็นคนดูแล้วหนูท้อใจมาก คนดูไลฟ์สดแล้วท้อใจทำไมเมื่อวานนี้ไม่จุดธูปในเพจดูปะเพราะว่าในเพจคนดูเท่านี้แม่ดูดิ ไลฟ์มากี่นาทีแล้ว5 นาทีอ่ะคนดู90คนอ่ะ มันก็เลยแบบเมื่อวานนี้คนไม่ได้เห็นเลขธูปกันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ในเพจทำไมไม่ไลฟ์ในเพจก็คนดูแค่นี้ใครมันจะไปมีกำลังใจไลฟ์แม่ใช่ไหม คนดูมันแค่เนี้ย90คนใครมันจะไปมีกำลังใจไลฟ์ โอ้ยหนูนี่ อย่างเครียดเลย อย่างเครียดเลย ล่าสุด ทาปากนิดนึง ขอบคุณค่ะ ดูดิหนูกะว่าไลน์นี้สัก200คนหนูก็จะมีกำลังใจนะหนูจะเปิดให้จองกระเป๋าว่าจะเปิดให้จองกระเป๋าราคาแบบถูกๆนะ แต่มาดูคนดูในไลฟ์แล้วหนูรู้สึกแบบโอ๊ย เพราะว่าที่จะให้เปิดจองเพราะหนูจะได้หิ้วไปถูก หิ้วไปได้ ไปกี่คนกี่อีก
สัญญาณนะ
จริงๆมันไม่ได้เป็นที่สัญญาณหรือโทรศัพท์หรอก เป็นที่เพจนี่แหละ ดีใจด้วยนะคะใครได้อะหนูจะบอกว่าเมื่อวานนี้หลายคนถามว่าหนูขอพรกับอะไรอะที่หนูจุดขออะ หนูขอขอบคุณนะคะ หนูขอกับเทพเจ้าชัยสิงเอียะค่ะเทพเจ้าชัยสิงเอียะเป็นเทพเจ้าในเรื่องของโชคลาภและการเงิน เทพเจ้าชัยสิงเอียะ กระเป๋าเปลี่ยนใช้ได้เลยไหมเปลี่ยนใช้ได้เลยคุณตูน เพราะว่าทำพิธีมาปัวแล้วบอกเลยว่าเปลี่ยนใช้ได้เลย ทำพิธีมาปัวแล้ว รัฐบาลไทยแม่จ๋าแม่ไหมเดี๋ยวหนูทำให้ เดี๋ยวหนูทำให้นะแม่ หลุดไปงวดหนึ่งแล้วรู้สึกนอยๆเลยอะ ยายรหัสยายอะไรอะ
ห้าห้าห้า
จะเอาคุยกับป้านัน
ไม่ตก
คนดู100เดียวอ่ะ
ครับ ครับครับ
เมื่อวานเพิ่งได้แผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมก็ได้เราเลยเห็นไหม แล้วแม่หนูจะบอกนะทูบอะใครได้ไปจุดเลยนะเพราะทูบเนี่ยมูทั้งไทยแล้วก็ทั้งฮ่องกงเลยนะทูบอะหนูทำพิธีทั้งในไทยแล้วก็ฮ่องกงเลยทำพิธี2ที่เลยนะแล้วก็ กระเป๋าอะคนที่ไปกดกระเป๋าใน TikTok เห็นไหมไปกดกระเป๋าใน TikTok ราคาจะอยู่ประมาณ300 กว่าบาทเนาะ340 กว่าบาท350ตีไปเลยว่าจะประมาณราคาประมาณ350ถูกไหมแต่ว่าคนที่อยู่ในเพจอ่ะจะได้ราคาถูกแล้วอ่ะได้ราคาถูกกว่า ไม่น้อยไม่เป็นไรหรอก แต่เดี๋ยวทำเดี๋ยวหนูทำแน่นอนค่ะเดี๋ยวทำแน่นอน เดี๋ยวดูวันดีก่อนเดี๋ยวดูเลิกวันดีก่อน พวงกุญแจเหรียญจีนไปแล้วรอแจ้งได้เลยค่ะ พวงกุญแจเนี่ยจะบอกว่าเหรียญจีนเนี่ยบูชาได้2อย่างนะอย่างแรกคือสามารถห้อยกระเป๋าตังค์ได้อย่างที่สองคือเอาไว้แปะไว้ที่ขื่อบ้านจะเรียกเงินเรียกทองเวลาเราเดินเข้าเดินออกเนี่ยเหมือนเป็นการอวยพรออกไปหาเงินแล้วเอาเงินกลับเข้ามาเก็บในบ้าน เขาใช้สองอย่างนะเหรียญจีนโบราณอะ ทำรายใหม่ไม่มีกลุ่มได้เข้าฟรีตอนได้เคยได้เข้าฟรีอ๋อถ้าเคยเข้าฟรีอ่ะแล้วลูกค้าเด้งออกหนูไม่ได้ดึงเข้าใหม่เพราะกลุ่มฟรีอ่ะบางกลุ่มโดนยึดไปแล้วเพราะกลุ่มฟรีหนูไม่ได้ติดบอทไงไม่ได้ติดบอทลบกลุ่มลบสมาชิกไม่ได้ติด ไม่มีใบกลางเลยค่ะตอนนี้จะเป็นใบยาว กระเป๋าใครจะจองกระเป๋าพิมพ์หนูให้ราคา258 บาทส่งฟรีและหนูแถมเครื่องราง1ชิ้น เอาแบบนี้เลย ใครจะจองกระเป๋านะพิมพ์ปอปา258ใครจะจองกระเป๋าพิมพ์ปอปา258นะ258 บาทส่งให้ฟรีแถมธูปแล้วก็ให้เครื่องราง1ชิ้น เดี๋ยวหนูจะดูเครื่องรางแบบเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับโชคลาภมาให้ แถมไปอีก1ชิ้นสำหรับคนจองในไลฟ์นี้ เพราะว่าไลฟ์นี้คนดูน้อยมากแต่ไม่เป็นไร สร้อยกังหันข้อมือและพวงกุญแจอุ้ยจริงปะหนูจะบอกว่าปีนี้นะเป็นปีแบบเป็นปี
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ปีนี้เป็นปีแรกของยุค9ฟังหนูให้ดีนะ2ใบพิมพ์ปอปา258เท่ากับ2นะคะพี่นวลจันจ๋า2ใบพิมพ์ปอปา258เท่ากับ2ถ้าเอา1ใบพิมพ์ปอปา258พอ258 บาทฟังหนูนะส่งให้ฟรี258 บาทส่งให้ฟรี